สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเสาร์วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับผม มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออกใหม่นะครับผม ก็เลยว่าสิมานำหาเบิ่งนะครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้มาก็ดนนะครับผม บ่ได้มาหาเห็ดดนแล้ว มื้อนี้ก็มากับแม่กาฟิวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับ ไปเบิ่งนำกันว่า ได้ยินว่าเห็ดระโงกออกใหม่นี่สิหมานบ่นะครับผม ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ อ๋อ แม่นมาคือจั่งเห็ดระโงกนี่ครับผม เบิ่งไปดีกันนะ อุ้ย แม่นอีหลีครับพี่น้อง เห็ดระโงกอีหลี ไอ้ละเฒ่า มาเบิ่งเอาแน่นี่ เก็บแน่เร็ว เห็ดระโงกขาวนี่
อุ้ย ออกอีหลีเนาะ
หมานแล้วครับพี่น้อง ออกมาเห็นเลยเห็ดระโงกขาวนี่ สองดอกเลย แหกหมานเฮา
โอ้ย แหกหมาน แหกหมาน
ดอกงามๆเลย สองดอกครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับบัด อยู่หลีพอโลเนาะ เอ้า อยู่หลีก็ยังเห็นคือเก่า สองดอก ดอกนี้บักฮ้อยกินเบิดละครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ย่างกายไปบ่หันเลย
มันไกลเฮ็ดจั่งใด๋บ่เห็นเนาะ ได้หม่องละดอกสองดอกแน่นี่ ได้ดูๆก็ไคอยู่ เห็นสองหม่อง หม่องละสองดอก แม่นอยู่บ่เฒ่า ปีนขึ้นมาเบิ่งดู มันไข่เห็ดระโงกเหลืองบ่ได้นี่
ปกติมันก็ห่มมันนะตัวนี้ แม่น
แม่นอยู่เนาะ ไข่น้อยขนาด นี่เขาอีกสองไข่เขา โอ้ย มันไข่น้อยเด้
ไข่น้อยคัก
มันไข่ขี้เกียจ แม่นเนาะ
แม่น
มาเบิ่งหน่อย เห็ดระโงกนี่คือมาดอกน้อยแฮง
โอ้ย
นี่
นี่พอแกงอยู่บ่นี่
ดอกทอโปมือนี่ เห็ดระโงกคนใดล่ะ นี่ดอกนี่แฮงน้อยแฮง ปานนั้นเพิ่นเกิดเป็นหมู่พุ้นได้นี่
เนาะ
มีสามดอกน้อยๆ เห็ดก็ได้
<laughs> เอา ส่ำนี้ก็เอา หาไปเรื่อยๆ
เห็ดก็อึดขนาดพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะจนเมื่อยก็บ่ทันเห็นอยู่ โอ้ เห็ดหยังกอเฒ่า กำลังจ่มบ่ย่างก็บ่เห็น เห็นเห็ดหยังกอดอกหนึ่งครับ เหลือตาพี่น้องเพิ่นบ่ เนาะ เหลือไว้ให้หม่องละดอกก็ไคอยู่ แม่กะฟิวบ่เห็นหยังเนาะครับ เห็นหยังอะเฒ่า เอ้า ใส่ละดอกจูมมัน โอ้ ออกอยู่ในโพนนี่เนาะ
ที่เราเห็นบาน
โอ้ มันออกหลายมื้อแล้วเนาะ ออกเยอะมันบานจนอันนี้ เอา หาไปหามาก็สิได้แกงคือกันละ เห็ดระโงกขาว ส่วนมากยามนี้แมงกินหมดเนาะ แมงบักหอยเดือกินจนเบิด บานเพิ่นบานใหม่ๆอยู่บ่ เบิ่งเบิ่ง
บานใหม่
บานใหม่ๆอยู่ เอาเลย ให้บานเปื่อยแล้วจึงเอาให้เพิ่นเป็นเชื้อ นี่ครับ ซุมเพิ่นบานเปื่อยถิ่มเป็นเชื้อแล้วครับพวกนี้ มา แนมมาไกลๆว่าคือแล้วครับ โอ้ย แม่นอีหลีเฒ่า นี่ นั่นอยู่ในป่าเห็นบ่น่ะ เห็นบ่ นี่
โอ้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นบ่ เปิดเพิ่นเบิ่ง เปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
เห็ดระโงกยังมาดอกใหญ่แท้บัด
เดี๋ยวๆ ปาดเอาก่อน
เดี๋ยวนี่ เปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
นี่ เบิ่งแน่ นี่เบิ่งแน่
นี่ เบิ่งก่อน โอ้ย ให้เพิ่นเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง จ้ะ จ้ะ
นี่ไข่ ไข่
เออ เปิดออกเบิ่ง เออ
โอ้ย
มาบัดพี่น้องมาเก็บ เก็บเห็ดระโงกขาวนำกันครับผม ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย
สอน มันสอน
ไข่ใหญ่คัก
มาเด้อก่อนนะ
โอ้ย แม่นแม่น
ต้องเช็ค
นี่ ดอกนี้ครับ
โอ้ย จั่งซี้ส่ำนี้ติกำลังงามเนาะ กำลังออกจากไข่ นี่มาเบิ่งของแท้
เบิ่งของใหญ่บาด
โอ้ย โอ้ย สอนให้ เดี๋ยววางไว้ก่อน
ดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แกงสามดอกนี่ อิ่มได้นี่
พอจั่งซี้จักสองสามหมู่นี่เต็มกะต่าเลย
เนาะ โอ้ย ผลเลิก อันนี้พอ
ดอกนี้แล้วคักแฮง
โอ้ อันสอนดอกนี้แฮง
เห็ดระโงกจั่งใด๋มันกระเดิกกระเดาะ โอ้ย แท้
ตาย ตาย
นั่นน่ะ ถือให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ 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 งาม งาม งาม
พี่น้องเอ้ย ตาย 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 เห็ดระโงก มันก็เป็นดอกใหญ่คักแน่แท้ โอ้ย นี่ครับ เห็ดเก็บวันนี้ดอกใหญ่แฮง
สามดอกอีก นี่ นี่
โอ้ย เอาใส่มือของเขา
นี่เด้อ
เอาเทียบใส่มือมึงนะ
เต็มอุ้ง
เต็มมืออาญะดอกเดียวครับผม โอ้ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง พออีกแล้วครับผม สามไข่ แต่บักหอยเดือกินไปหลายเติบแล้ว เนาะ ส่ำนี้ก็เอา แม่น เห็ดระโงกขาวล่ะ กระฟิวเพิ่นพ้ออีกแล้วครับผม อุ้ย มันไข่น้อย ไข่จ้องแท้
บ่เอาดอกไข่
ไข่น้อยปานนั้นทบไว้ เห็ดระโงกขาวเลยนี่ สามไข่ มันกำลังออกบ่เนาะ เบิ่งอันนี้ แม่นบ่ ไข่เห็ดระโงกบ่ แม่นแม่น ไข่เห็ดระโงกขาว
ขาว
มาแล้วพี่น้อง พี่เจ้าย่างขวมมาเลย เห็นบ่ในทาง
เอ้า โอ้ยพี่
เออ นี่ เกือบเหยียบเนาะ เอาเก็บเอานี่ก่อนก็ได้
เอ้ย
ขี่มันไล่ไปเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเก็บดอกนี้ก่อน เป็นหมู่เลยบัดนี้
โอ้ มันบานถิ่มแปดดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ
บานถิ่มมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
บานก็เต็กเด้
นั่นคือไข่เห็ดระโงกเนาะ
แม่น สานี่ก็ซ่างมัน
หมานแหละพี่น้องเอ้ย ปานนั้นเพิ่นบานถิ่มบักหลายนี่ครับ
บานถิ่มแปดดอก
มีแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นบานถิ่ม แต่ยังไข่อยู่ ยังเหลือหลายดอกอยู่ เห็ดระโงกขาวมีแต่ไข่งามๆครับ
มาเด้อ
แม่น
ความชั่ว
คันมันบ่บานถิ่มเนาะหมู่นี่ เกือบได้แล้วเคิ่งกะต่า
เคิ่งแล้วมีแต่ดอกบานใหญ่ๆ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เพราะนี่เพิ่นมาอยู่จั่งใดนำหมู่
แค่ดอก ดอกเดียว
เห็ดระโงกขาวเพิ่นมาอยู่นำหมู่จั่งใด
เพิ่นผสมพันธุ์ผิด
นี่ครับ เห็ดของเฮากำลังสิได้แกงหน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งดอกเพิ่นบานถิ่มนะครับ
นี่คือ
บานผมเป็นในดอกครับ แต่ว่าผมก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะครับผม มันไข่อีหยังเลย มันคือมีอยู่ไข่เดียว จีบมาเบิ่งเบิ่งละเฒ่า
แดง
โอ้ เห็ดระโงก มีอยู่ไข่เดียว มาจีบเบิ่งละเฒ่า มันไข่หยัง มันแม่นไข่เห็ดระโงกบ่ แม่นเนาะ ขี่มาพี่น้องเอ้ย มาเห็นเห็ดระโงกเหลืองครับ แมงกินเบิดเนาะ เอาดอกงามติ นั่น ตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะ
บ่ได้
มีสามดอกบ่ ก็ยังไข่ ขี่รถมาออกอยู่ข้างทางนี่ เอ้า ได้แกงหน่อยนึงแล้วล่ะครับ ขออีกแล้วพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย อุ้ย ตั้งเทอเลออยู่ ไข่อยู่ บักหอยเดือบ่ทันกินปานใด
กินแต่ขามัน
อีกสองดอกงามๆเลย จุ่มนี้ หมู่นี้มีสามดอก ของใครอยู่ดอกใหญ่ ว่าแต่สิบ่หมาน บ่ได้แกงนำเพิ่นติ พอได้แกงแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย งามขนาด ดอกบักใหญ่เลย เห็ดกะอึดครับพี่น้องเอ้ย หาย่างจนเมื่อย ผมก็ได้เห็ดแกงหน่อยนึงนี่แหละ ไปหาลายไว้ละ นะครับผม เดินทางมาฮอดรถแล้วครับ เดินทางกลับบ้านละ กลับมาเบิ่งผลงานเห็ดของเฮาในมื้อนี้กันครับผม โอ้ย ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็ได้เห็ดระโงกขาวดอกใหญ่ๆ ก็หลายดอกอยู่ครับ แกงใหญ่เติบพู้นละครับผม เห็ดก็อึดแน่อยู่ครับ แต่ก็พอได้แกงอยู่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ